กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับช่องเอ่ออยู่กับช่องผลรักแมคโครเล็กหนองคายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ นอกตัวเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ อยู่ที่ เอ่อทางเลี่ยงเมืองนะครับ ทางเลี่ยงเมืองจังหวัดหนองคายเส้นที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเอ่อเก้าโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับ ผมเก้าโมงสิบเอ็ดนาที วันนี้มาขุด เสารั้วนะครับ ผม มาขุดเสารั้วนะครับ บ้านจัดสรรนะครับ บ้านจัดสรรสองหลังนะครับ มาขุดเสารั้วให้บ้านจัดสรรนะครับ วันนี้คนขับก็คือพี่วุฒินะครับ ผมนะคนขับคือพี่วุฒินะครับ เพราะว่าพี่หลง กลับไปเรียนแล้วนะครับนะ <laughs> เปิดเปิดเทอมแล้วนะครับ กลับไปเรียนแล้ว นะครับผม กลับไปเรียน ก็จะขุดเอ่อเป็นหลุมเสาแบบนี้นะครับ เป็นหลุมเสาแบบนี้ไว้นะครับผม แล้วก็ จะ ขุดไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม ขุดไล่ไปย้อนกลับคืนไปนะครับ เอ่อมีคนโทรมา โทรมาอีกแล้ว โทรมาทำอะไร